ตอนนี้บขส.ก็จัดรถโดยสารมากกว่า สี่พันแปดร้อย เที่ยวนะคะรวมถึงรถเสริมอีกเป็นพันคันคุณผู้ชมคะเพื่อที่จะดูแลความสะดวกให้กับประชาชนที่เดินทางช่วงเทศกาลปีใหม่แบบนี้นะคะโดยวันนี้ทางรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมคุณสุรพงษ์ปิยโชติก็ได้ลงพื้นที่ที่สถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพหรือว่าจตุจักรนะคะหรือว่าที่เรารู้จักกันในนามของหมอชิดสองนะคะไปดูเรื่องของการเตรียมการเดินทางให้กับพี่น้องประชาชนนะคะบขส.คาดการณ์นะคะว่าจะมีผู้โดยสารใช้บริการเพิ่มขึ้นจากเทศกาลปีใหม่ปีที่แล้วเนี่ยนะคะคือปีหกเจ็ดเนี่ยประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะเที่ยวไปช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ธันวาคมคาดว่าน่าจะมีผู้โดยสารเฉลี่ยเดินทางวันละ เจ็ดหมื่นห้าพัน คนจนถึง หนึ่งแสน คนและคาดการณ์นะคะว่าจะมีผู้ใช้บริการมากที่สุดในวันที่ ยี่สิบเจ็ด และ ยี่สิบแปด ธันวาคมนะคะน่าจะพุ่งไปถึง หนึ่งแสนสองหมื่น คนแล้วก็จะใช้รถตู้นะคะก็คือรถบขส.รถร่วมรถตู้เนี่ยนะคะเฉลี่ยวันละ สี่พันห้าร้อย ถึง สี่พันแปดร้อย เที่ยวส่วนเที่ยวกลับค่ะน่าจะเดินทางกลับมาระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสาม มกราคมซะเป็นส่วนใหญ่นะคะคาดว่าน่าจะมีผู้โดยสารเดินทางเฉลี่ยวันละ เจ็ดหมื่น จนถึง เก้าหมื่น คนแล้วก็คาดการณ์นะคะว่าจะมีการใช้รถบขส.รถร่วมรถตู้เนี่ยเฉลี่ยวันละ สี่พันสองร้อย ถึง สี่พันห้าร้อย เที่ยวค่ะ เห็นบอกนะว่าปีนี้นะคุณผู้ชมนะรัฐมนตรีช่วยคมนาคมท่านบอกเลยนะว่าเดินทางปีนี้จะไม่มีผู้ตกค้างและก็ต้องได้เดินทางก่อนเวลาเที่ยงคืนแน่นอนค่ะ
ผมก็พยายามจะให้พี่น้องประชาชนนะครับ เดินทางสะดวกสบายนะครับ ไร้รอยต่อนะครับ เราจะไม่เห็นว่าความคับคั่ง ของผู้โดยสารนะครับ จะไม่มี มารอจนถึงตีสี่ตีห้าแล้วครับ นี่ เค พี ไอ ที่เราตั้งใจไว้นะครับ ภายในเที่ยงคืนนะครับ ผู้โดยสารทุกคน ได้กลับได้กลับบ้านนะครับ
นี่นะคะคุณผู้ชมคะแต่ว่าปีนี้นี่เป็นปีที่มีวันหยุดยาวนะหยุดปีใหม่เนี่ยยาวจนถึงวันที่ห้า
ค่ะ อืมถ้า
ถูกไหม
ถ้าเกิดว่าลากันอีกนิดหนึ่งค่ะ
รวมเสาร์อาทิตย์ด้วยอ่ารวมเสาร์อาทิตย์ด้วยนะคุณผู้ชมนะมันจะทำให้มีวันหยุดยาวมากแน่นอนว่ามาตรการเฝ้าระวังที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คืออุบัติเหตุบนท้องถนนค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ค่ะทางรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยนะคะรวมถึงทั้งยังเป็นรองนายกรัฐมนตรีด้วยนะคะคุณอนุทินเนี่ยนะคะเดินทางไปเป็นประธานการประชุมและเปิดศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คุณอนุทินบอกเลยนะคะว่าปีนี้ต้องระมัดระวังและใส่ใจมากเป็นพิเศษเพราะว่าเป็นช่วงวันหยุดที่มีเวลายาวนานเพราะฉะนั้นปีนี้เนี่ยมันจะไม่ใช่การรณรงค์แค่ เจ็ด วันอันตรายอีกละแต่ว่าเขาจะรณรงค์กันในรูปแบบ สิบ วันอันตรายค่ะจะครอบคลุมไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลยนะคุณผู้ชมเพื่อให้เกิดความปลอดภัยสูงสุดกับคนที่สัญจรทางถนนดังนั้นคงต้องขอความร่วมมือประชาชนให้ช่วยทางราชการลดอุบัติเหตุให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้อย่างแรกคือดื่มไม่ขับง่วงไม่ขับนะคะเตรียมความพร้อมทั้งของตัวเองทั้งของรถราอย่างเต็มที่ถ้าเรารู้สึกเราไม่ไหวเราง่วงแล้วเนี่ยก็ให้แวะพักนะคะคุณผู้ชมคะแล้วก็ได้ขอให้ทางตำรวจเนี่ยดำเนินมาตรการทางกฎหมายอย่างเคร่งครัดทั้งเรื่องของการจราจรการปรับการดำเนินคดีรวมถึงการตักเตือนคนที่ใช้รถใช้ถนนด้วยนะคะ ด้านการแพทย์ค่ะก็ได้ขอให้ทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเตรียมความพร้อมในการรับผู้ประสบอุบัติเหตุผู้บาดเจ็บรวมถึงเตรียมบุคลากรเตรียมห้องผ่าตัดแพทย์ฉุกเฉินให้พร้อมนะคะเพื่อที่จะให้การสูญเสียชีวิตเกิดขึ้นน้อยที่สุดค่ะ